แบบฝึกหัดรายวิชาพื้นฐานคณิตศาสตร์เล่มหนึ่ง ชั้นประถมศึกษาปีที่สาม หน้า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ แบบฝึกหัด เจ็ดจุดสองจุดสาม การหาผลคูณของจำนวนหนึ่งหลักกับจำนวนสามหลักโดยการตั้งคูณ ข้อหนึ่ง เติมตัวเลขแสดงจำนวน ข้อหนึ่ง หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า คูณสอง วิธีทำตัวตั้ง หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า คูณด้วยสอง สอง คูณห้า เป็นสิบ ใส่ศูนย์ ทด หนึ่ง ต่อไปนำสองคูณเก้า เป็นสิบแปด ทดอีกหนึ่ง เป็นสิบเก้า ใส่ เก้า ทดหนึ่ง ต่อไปนำสองคูณหนึ่ง เป็นสอง ทดอีกหนึ่ง เป็นสาม ได้ สามร้อยเก้าสิบ ข้อหนึ่ง ตอบ สามร้อยเก้าสิบ ข้อสอง ห้าคูณหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด วิธีทำนำหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด เป็นตัวตั้ง คูณด้วยห้า ห้าคูณเจ็ด เป็นสามสิบห้า ใส่ห้า ทด ทดสาม ต่อไปนำห้าคูณหก เป็นสามสิบ ทดอีกสาม สามสิบแล้ว สามสิบเอ็ด สามสิบสอง สามสิบสาม ใส่ สาม ทด สาม ต่อไปห้าคูณหนึ่งเป็นห้า ทดอีกสาม ห้าแล้ว หก เจ็ด แปด ได้แปดนะคะ ข้อสอง ตอบ แปดร้อยสามสิบห้า แปดร้อยสามสิบห้า ค่ะ ข้อสอง อยากเก่งคณิตคิดถึงคุณครูผึ้ง แบบฝึกหัดรายวิชาพื้นฐานคณิตศาสตร์เล่มหนึ่ง ชั้นประถมศึกษาปีที่สาม หน้า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก